เชิญครับ ท่าน ภาสกรครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมภาสกรเงินเจริญกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ ครับ ขอบคุณท่านประธานนะครับที่ให้โอกาสผมได้ อภิปรายเกี่ยวกับปัญหาอุทกภัยภาคใต้นะปัญหาน้ำท่วมภาคใต้ผมได้ยินปัญหาน้ำท่วมเนี่ย มาตั้งแต่สมัยตอนที่ผมเป็นเด็กๆเรียนชั้นประถมนะครับณวันนี้จนวันนี้ผมมีโอกาสได้มาเป็นผู้แทนราษฎรนะครับ ผมก็ยังได้ยินปัญหาอันนี้อยู่ นะครับแล้วปัญหานี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดเฉพาะภาคใต้นะมันมีตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานเราก็เพิ่งโดนกันมา ผมก็มีโอกาสไปช่วยนะครับ พี่น้อง ที่ภาคอีสานหรือผู้ที่ประสบอุทกภัยแค่เราเข้าไปเจอเขาเขาก็เป็นกำลังใจเขาก็ได้กำลังใจจากเราแล้วนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องภาคใต้ทุกท่านนะครับและเห็นใจพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยทุกท่านนะครับ ปัญหานี้เนี่ย มันเป็นปัญหาที่เราเจอกันทุกๆปี แล้วผมเชื่อว่าเราก็พูดกันทุกๆปีเหมือนกัน นั่นหมายความว่าผมขออนุมานว่าเราเลือกวิธีการแก้ปัญหา มากกว่าวิธีการบริหารจัดการที่ดี การที่เกิดอุทกภัยเนี่ย มันมีผลกระทบมากมายนะฮะตั้งแต่ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ทรัพย์สินของราชการถนนหนทาง ผลผลิตทางการเกษตร การประมง โอกาสที่จะได้ค้าขายนักท่องเที่ยวที่จะไป หมดเลยครับ และยังเกิดความสูญเสียบางอย่างที่ประเมินค่าไม่ได้ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะการสูญเสียชีวิตผมเชื่อว่ามันไม่สามารถเอามาประเมินได้ว่าเราจะต้องมาชดใช้กันเท่าไหร่ แล้วเราต้องมาเยียวยากันเท่าไหร่ ผมอยากเสนอแบบนี้ครับท่านประธานนะครับ เราต้องใช้การบริหารจัดการที่ดีมากกว่าเราใช้วิธีการแก้ปัญหาเป็นรายครั้งรายคราวผมมีโอกาสไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ท่านประธาน และสมาชิก ในสภาแห่งนี้ผมเชื่อว่า ถ้าเราพูดถึงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วก็โดนเรียกว่า ทุกอย่าง ที่เป็นภัยพิบัติโดนหมดนะ แต่ทำไมปัญหาเขาถึง เขาจัดการยังไงปัญหาเขาถึงลดลงและปัญหาประชาชนก็ถึงมีระเบียบขนาดนั้น ผมมีโอกาสไปที่ญี่ปุ่นแล้วได้เจอแอปพลิเคชันตัวหนึ่งก็ชื่อเป็นระบบนะชื่อ DMS นะ Disaster Management System นะภาษาไทยก็คือระบบการบริหารจัดการ อุทกภัยนะครับ อันนี้มันทำไมเขาจัดการบริหารจัดการเนี่ยไม่ใช่แค่น้ำท่วมแผ่นดินไหวนะ น้ำท่วมแผ่นดินไหวสึนามิทุกอย่างรวมทั้งแผ่นดินถล่มนะโรคระบาดก็ใช้ได้นะ เขาใช้อันนี้จัดการยังไงฮะ DMS เนี่ยหรือระบบการบริหารจัดการอุทกภัยมันเริ่มมาจากแผนที่ ซึ่งวันนี้เรามีหมดนะในปภ.ก็มี ที่เกี่ยวกับน้ำทุกคนมีแผนที่หมดฮะ แต่ไม่มีการบริหารจัดการเรื่องพวกนี้เลย ข้อมูลพวกนี้เรามีอยู่แล้วเท่ากับเรามีอะไรเรามีข้อมูลทางภูมิศาสตร์ เราเห็นอยู่แล้วครับว่าถนนหนทางแม่น้ำลำธาร อะไรอยู่ตรงไหนบ้างป่าไม้อยู่ตรงไหนบ้างสูงต่ำเท่าไหร่มีหมดครับ สิ่งที่เราขาดก็คือการใส่ข้อมูลเนี่ยที่เป็นพวกอุทกภัยลงไป ว่าตรงไหนเกิดเมื่อไหร่ ประชาชนเป็นยังไงและแผนการจัดการเกี่ยวกับอุทกภัย การจัดการอุทกภัยก็ง่ายๆฮะมี1ก่อนเกิด2ขณะเกิด3และ ฟื้นฟูหลังจากเกิดเหตุแล้ว3เรื่องแค่นี้ครับ แต่ต้องมีบริหารจัดการในอยู่ในระบบนี้เก็บอะไรบ้างครับ1ในแผนที่ หรือในระบบต้องมีสถานที่อพยพ รวมถึงเสบียงอาหารนะครับหมายความว่าในสถานที่ ที่จะอพยพเนี่ยมีเสบียงอาหารรองรับได้ จำนวนคนเท่าไหร่ ใครหมู่บ้านไหนต้องไปตรงไหนบ้าง อันที่หนึ่งนะสิ่งที่ผมไม่อยากให้เจอเนี่ยแล้วผมไปเนี่ยในทุกครั้งที่มันเกิด อุทกภัยเนี่ยผมเห็นแล้ว ผมรับไม่ค่อยได้นะเพราะว่าคุณภาพชีวิตของคนไทยจะแค่นี้หรอ พอเกิดน้ำท่วม ทุกคนก็ อพยพขึ้นมาครับ ขึ้นมาที่มันไม่ท่วมนะฮะบางทีอาจจะเป็น บนถนนบ้าง แล้วก็กางเต็นท์แล้วก็มีแค่แล้วก็อยู่กันตรงนี้หมู่บ้านนี้ทุกคนอยู่กันตรงนี้ ผมก็ไม่แน่ใจกันว่า มันให้ดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง จริงๆเอาการบริหารจัดการแบบนี้ไปทำนะผมเล่าต่อไปอันที่สองคือขณะเกิดปัญหา พอ ขั้นก่อนเกิดเนี่ยเรามีการเก็บข้อมูลแล้วเราต้องอบรมเจ้าหน้าที่อบรมประชาชนนะครับทำแผนซ้อมเท่ากับว่าพอเกิดปุ๊บทุกคนจะรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองต้องทำคืออะไร ต้องอพยพไปที่ไหน ที่นั้นมีเสบียงอาหารรองรับได้เท่าไหร่ ในขณะนั้นต้องมีการเช็คด้วยนะก่อนเกิดเหตุต้องมีเช็คด้วยว่าเสบียงอาหารหมดอายุหรือยังรองรับได้เท่าไหร่ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปพอเกิดปุ๊บทุกคนก็จะ ไปในจุดที่ตัวเองต้องไปใครมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำตามแผนฉะนั้นมันก็จะไม่มีการเกิดความวุ่นวายใคร หายไปตรงไหนเพราะทุกคนรู้ว่าจะต้องไปอยู่ยังไงอยู่ตรงไหนยังไงบ้างนะครับจากนั้นใน สถานที่นั้นก็ต้องมีการแพทย์ช่วยดูแลด้วยเพราะหลังจากอุทกภัยโดยส่วนใหญ่ก็ตามมาด้วยโรคระบาดจะเล็กจะน้อยก็ว่าไป หลังเกิดเหตุครับฟื้นฟู อันนี้ก็ต้องเป็นแผนเหมือนกันว่าหลังเกิดเหตุเราจะฟื้นฟูอย่างไรบ้างตามแผน หรือตามอุทกภัยที่เกิดขึ้นน้ำท่วมแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดสึนามิอะไรก็แล้วแต่เราจะมีการเยียวยาแบบไหนตามมาตรฐานตาม สิ่งที่เราวางแผนไว้เพื่อที่ให้ทุกท่านหรือทุกคนเนี่ย จะกลับไปดำเนินชีวิต อย่างปกติสุขด้วยความรวดเร็วเพราะถ้าเกิดเหมือนผมเห็นคลิปทางใต้เนี่ยผม มีความรู้สึกว่าโอ้โหถ้าน้ำมันมาขนาดนี้เนี่ย ไม่เหลือบ้านก็ไม่มี สิ่งที่ต่อไปก็คือต้องสร้างบ้านใหม่ทุกอย่างก็ซื้อใหม่แล้วเราจะยังไงเราลงไปเยียวยาเท่าไหร่หรือจะเพียงพอ ฉะนั้นมันก็ต้องมีแผนเหมือนกันว่าหลังจากนี้ทำยังไง เส้นที่มันเกิดบ่อยๆเนี่ยโดยปกติมันก็เกิดกันบ่อยๆเส้นเดิมฮะ ถ้ามันเกิดบ่อยๆก็อาจจะต้องย้ายบ้านตรงนี้เป็นทางน้ำผ่านหรือเก็บน้ำไว้ไม่งั้นเราก็กลายเป็นวันนี้น้ำเกินก็อุทกภัยครับน้ำท่วม วันนี้น้ำขาด เดี๋ยวก็ภัยแล้งทุกอย่างมันต้องมาบริหารจัดการด้วยระบบอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นข้อเสนอแนะนะครับพอดีด้วยเวลาอันเท่านี้นะครับก็ ใช้เวลาเท่านี้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่าน